ลิซ่าสื่อเอาความจริงมาพูดไม่จกตาโดย สองพันยี่สิบสาม Asian Hall of Fame บอกแบบนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตความปังกับรางวัลเกียรติยศกันสักนิดนึงค่ะ กับลิซ่าลลิสามโนบาลศิลปินสายเลือดไทยเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK แห่งวงการอุตสาหกรรม K-pop เกาหลีใต้ ได้รับเป็นหนึ่งในผู้คัดเลือกนะคะ หอเกียรติยศแห่งเอเชียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลิซ่าได้กลายเป็นศิลปิน K-pop คนแรก ในประวัติศาสตร์ที่ได้รับนำเสนอชื่อรางวัลอันทรงเกียรติแห่งนี้ โดยรายชื่อทั้งหมดนะคะ ก็มีผู้มีชื่อเสียง มีผู้อิทธิพลทางด้านต่างๆนะคะ รวมอยู่ในลิสต์รายชื่อนี้ด้วย ล่าสุดทางเว็บไซต์ Asian Hall of Fame นะคะ ได้ออกมาพูดความจริงกับคลิป วี ที อาร์ ก้าวแรก และปัจจุบันแห่งความสำเร็จของน้องลิซ่าของเราค่ะ กับความจริงไม่จกตานะคะ บอกว่าลิซ่าลลิสามโนบาลแรปเปอร์ นักร้องและนักเต้นชาวไทยที่เป็นที่รู้จักในชื่อลิซ่า หนึ่งในศิลปินที่โด่งดังที่สุดในเอเชียและระดับโลก เธอเปิดตัวอัลบั้มแรกลลิสาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ได้กลายเป็นเพลงยอดฮิตที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลก ลิซ่าสามารถคว้ารางวัลมาโดยตลอด ทั้งอาชีพการทำงานของเธอ เธอยังเป็นศิลปินที่มีผู้ติดตามมากที่สุด คือเธอคือลูกสาวคนเดียว มีคุณแม่ชาวไทย และคุณพ่อชาวสวิส เธอเดินทางออกจากประเทศไทยตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี เพื่อไปที่เกาหลีใต้ ตามคลิปนะคะที่น้องลิซ่าได้มีการสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งก็เป็นการพูดเป็นภาษาไทยนะคะ บอกว่าที่บ้านของคุณป้ามีวงดนตรี แล้วก็มีไมค์ stand บนเวที แล้วตัวเองก็จะชอบดึงไมค์เอามาลงเข้ากับตัวเอง แล้วก็เอามาร้องเอามาเต้นคนเดียว แม่เขาก็คงเห็นว่าตัวเองชอบเต้น แม่ก็เลยส่งไปเรียนคลาสแรกก็ตอนอนุบาลสาม สื่อนะคะก็มีการบอกต่ออีกว่า การทำงานหนักของลิซ่าของ brand ambassador ดังระดับโลกของแบรนด์แฟชั่น อย่าง Celine และ Bvlgari ที่สามารถสร้างมูลค่ายอดขายอิทธิพลที่สูงมากๆ ก็ทำให้ปัจจุบันทั้งสองแบรนด์หรูหรานี้ ก็ยังคงดิวต่อกับลิซ่าเป็นที่เรียบร้อยค่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้โดยปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องสัญญากับ yg Entertainment ของลิซ่าและ YG นะคะก็ยังคงเป็นที่น่าจับตามองและสงสัยกันนะคะ ตามที่ YG ได้มีการแจ้งค่ะในเรื่องสัญญาของลิซ่าก็กำลังอยู่ในขั้นเจรจาอยู่ค่ะ ซึ่งก็มีข่าวออกมาหนาหูเลยนะคะว่าลิซ่าได้มีการที่จะกำลังเจรจาเซ็นสัญญากับค่ายดังอเมริกาอยู่นั่นเองล่ะค่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ